盛大な拍手をお迎えください。และลำดับต่อไปนะคะนี่ซึ่งเกลียดที่สุดก็คือคนเจ้าชู้ปลิ้นปล้อนหลอกลวงนั่นเองค่ะ
คืออย่าง
パット役のやってます。
และคนต่อไปฮะขอ
はい、ヒール役のマーさんです。
จูเนียร์ game designer ที่ตั้งใจมาเกมที่ให้กำเนิดแฟนสาวอย่างยูกะจากเกมยูกะ Love is ของ
เป็น CEO บริษัทนะคะเทมากค่ะ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
よろしくお願いします。โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ก็ไม่ได้ยากนี่
ก็ไม่ได้ยาก
ปรบมือดังๆให้กับนักแสดงครับผม
ก็
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ เอาล่ะ
เมื่อกี้ครับ
เจอกันนะคุณโคจิครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยูโด
เดิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดินมาถึงเวที backstage บอกว่านั่งข้างพี่ยูครับ เอ๊ะ คิดในใจยูโดหรือกตันยูนะ
เฮ้ย
ตรงนั้นหรือเปล่า
คุณยูโดกับ
เออเนาะ
ว่ะ
อ๋อ
คุณคือพี่ชายของผม
ฝาแฝดเลยดีกว่าฝาแฝด
มีสองยูวันนี้มีสอง
ฝาแฝดเลยเหรอโอ้เป็นเกียรติมากครับ
ฝาแฝดฝาแฝดเลย
สำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจากนักแสดงทุกท่านนะคะมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณป๊อปปี้คุณฟอนแล้วก็คุณวิกเตอร์คุณไนท์ซีเอ็นที่ติดภารกิจนะคะ แต่ก็ฝากนะคะกำลังใจมาให้ทุกท่านบนเวทีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้นะคะคุณโอคาตะกับคุณครีมเขาก็ไม่อยู่ในงานด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้เจอกันค่ะ
ได้เลยครับ โอเค
มาคุยกันเลย
อ่ะ ก่อนที่ไป คุยกันเลยดีกว่าอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้เนี่ย
ได้เลย
EP แรกกำลังจะฉายให้ทุกคนได้ดูแล้ว
เดี๋ยวก่อนข้อนั้นจะถามคุณมุคาอิกับคุณมาร์ทก่อนว่ารู้สึกยังไงคะวันนี้ยูซัง
อ้าวเจออีกแล้ว
มาเป็นพิธีกรนะ อ๋อ今日ยูซัง 来てますけど
เออ จริงๆจริงๆวันนั้นที่เจอคุยกันสนุกสนานมากนะ
อ่า
แบบ
ครับ
โคจิบอกว่าไม่อยากกลับเลยวันนั้นนะใช่ไหมอยากคุยกันต่อคุยกัน
อ่าใช่
เออ
เพลิน
入りたくない楽しかったと語りをじゃない
อ่ะก็วันนี้ไม่ฉายแล้วนะนั่งคุยไปเรื่อย
เดี๋ยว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 เออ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 งานหลักงานหลัก
ๆเออ เฮ้ยคุณยังคงบินไปบินมาอยู่หรือเปล่าวันนี้อย่าบอกนะว่าคุณเดินทางมาจากญี่ปุ่นเนี่ย
ว่าวันนี้มาเนาะ
เออใช่วันนี้มา
มาสิ เพราะว่าถ้าไม่มาไม่อยู่ตรงนี้
มา
ใช่ใช่แต่ภาษาไทยอาจจะมีปัญหานิดหน่อย
อ่า ถึงกี่โมงถึงกี่โมง
หมายถึงว่า วันนี้ถึงกี่โมงวันนี้ถึงกี่โมง
อ่าตีห้า
ตี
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 ห้า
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 今日到着、今日5時、朝の5時到着でございますよ。
ตั้งแต่เช้าเลยเห
ใช่
はい、
รอ
ใช่ครับ
朝から来ております。
แล้วก็เป็นง่วงไม่ได้เหรอ
ง่วง
眠いですかと、眠い。
ไม่ง่วงครับ
ไม่ง่วง
ไม่ง่วง 眠くない。
อ่าไม่ง่วง
พลังงานคุณเยอะมาก
眠くない。
ครับผม
眠くないと。
ไหนลองโชว์ตาดิไม่
OK。うん、目見せて、目見せて。眠いじゃん。ง่วงเลยนะคะ
โชตา
ง่วงเลย
ไม่ง่วง
ขอในนี้ก็โยก
めちゃめちゃ眠いじゃん。
โชได้
ไม่ง่วงนะครับ
ง่วงนะ
เออ
ไม่ง่วงครับ
คะนี่อันนี้ง่วงนะคะจุดนี้
เฮ้ยแต่ ผมดีใจมากได้เจอพวกคุณสองคนวันนั้นแม่งสนุกจริงๆครับวันนั้นสนุกมากสนุกมากสนุกมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ
โอเคโอเค้เออ
<laughs> อ่ ก็เป็นนั้นว่าสนุกกันนะคะเป็นเกียรติเป็นศรีนะคะณจุดนี้นะคะ
เป็นเกียรติเป็นสีจริงๆได้เลยครับแต่ว่าพี่ชายเราไม่ได้เจอกันเนาะ
อยากไปอยู่
อยากไปคุณมาวันหลังคุณมา
ไปสองคนนะ
เออได้มาเลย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 เอาเราไล่ถามเลยไหมคุณอากิ
ครับ
ไล่ถามกันเลยนะคะถามได้แล้วค่ะเข้าคำถามได้เลย
ผมถามได้แล้วหรือยัง ผมถามแบบไวๆเลยคุณรู้สึกยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะฉายขึ้นจอแบบใหญ่แบบนี้ไปที่ใครก่อนคุณมาร์กก่อนเลยแล้วกันคุณมาร์กก่อนเลย
本日エピソード1 フィーリングです。お気持ち。
ครับก็จริงๆวันฉายตัวอย่างนี่ก็ตื่นเต้นแล้ว วันนี้แบบพอเห็นแบบโรงใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ ใหญ่กว่าเดิมเนาะ
แล้วคนแบบเฝ้ารอที่เราบิ้วกันมา
มาตั้งนาน
2 เดือน 3 เดือนแบบว่า
อ่า
วันนี้มาถึงแล้ว วันที่เราจะได้ดูด้วยกัน 600-700 ชีวิตแรกของโลก
600 700 ชีวิต
ใช่ ก่อนที่จะ on air วันพรุ่งนี้ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่ารอดูผลงานตัวเองแล้วก็อยากจะ
เออ
หวังว่าผลงานของผมเองจะ สมกับที่ทุกคนเฝ้ารอ
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่
อ่ะให้เขาแปล
やっとね、やっとね、今日が来ました。記者会見からこの日までですね、たくさんの方にですね、サポートされながらもですね、やっと今日来ました。ファーストエピソードも世界 first viewing ということでですね、まずですね、僕が演じた役、みんなが演じた役、この作品がですね、皆さんに面白いって思っていただければ、めちゃくちゃ嬉しいです。
โอเคอ่ะผมจะไม่ถามซ้ำแล้วกันเนาะมันจะได้แบบหนึ่งคนก็ตอบเพื่อพรรคพวกไปทั้งหมดเลย
อ่ะไม่ถามซ้ำนะคะ じゃあ次の質問お願いします。
ถามคุณโคจิดีกว่าเรื่องนี้เนี่ยเมื่อกี้เราคุยกับทีมผู้กำกับทีมเขียนบทด้วยว่าออกแบบมาให้คุณเป็นคนที่แบบพูดไทย
はい。はい。向井さんの質問です。はい。
พูดไทยประมาณนึงแล้วก็อ่ะแบบไม่ชัดแต่ว่าพอเข้าใจ
そう。อ่า
พอเล่นจริงแล้วเป็นยังไงบ้างการต้องพูดภาษาไทย
タイ語オンリーの役ということで難しいですか
มันยากมันเย็นมันเป็นยังไง
ま
という質問です。
あ、ยากมากแหละครับ
ครับผม
でもまあ、一生懸命ね、
難しい。うん。
タイ語、もともと喋れるんですけど、やっぱセリフでやるのは初めてやったんで、
はい。ああ。
まあでも皆さんのサポートがあったから最後までやりきることができました。
คือพูดไทยได้อยู่แล้ว แต่ครั้งเนี้ยมันมาเป็นสคริปต์มันเยอะนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอย support นะคะทำให้แสดงได้ลุล่วงนะ
โห ไอ้ถามที่คุณบุ๊คกับคุณยูโรบ้างดีกว่า
อ่ะ
ครับผม
ในเรื่องเนี่ยมันมีฉากโรแมนติกเขินอายด้วย
อ่า
ใครบอกครับ
ในสคริปต์เขาบอก
ในสคริปต์มีค่ะまあ台本にねロマンチックなちょっとすごいシーンがあると聞いたんですけど
ครับ
ผมไม่ถามว่าตอนถ่ายเขินไหมผมเห็นคุณได้เห็นตัวเองแสดงแล้วคุณฮอฟไหมฮอฟแบบ
撮
เอาจริงผมมาไม่ได้ดูตัวเอง
影の時恥ずかしかった？
เฮ้ยคุณไม่ดูตัวเองเหรอทำไมคุณไม่รู้จักดูตัวเองบ้าง
まだあ見たことない。
ไม่
見ないらしい見ない
คนละดูคนละดู
อ๋อ
らしい。
อ๋อคุณยังไม่ดูเหรอคุณยังไม่ได้ดูเรื่องนี้เหมือน
ดูซีนดูซีน
ไม่ดูครับ
กัน
まだ
ไม่ได้ดู
อ๋อเหรอเออ
見てない。撮影したやつ見てないそうです。
แล้วก็ตอนที่เล่นเสร็จอ่ะเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่อยากดูอยากมาดูพร้อมกับทุกๆคน
อ๋อ แล้ววันนี้อยากดูไหม
อยากดูแต่วันนี้ยังไม่มี
อ๋อ
spoil นิดนึง
ต้องรอนิดหนึ่งต้องรอนิดหนึ่งหินไว้หินไว้
ทิ้งไว้ทิ้งไว้เออ
まず撮影したものを本人まだ見てないので、ですね、で、後で、撮影後、自分の姿見ない方なので、オンエアの時に見る方なので、で、今日は見れるってユウさんしたら、今日はないと。
เขาเติมป่ะเขาเติมป่ะ
今日はまだないと。うん。
คุณว่าเขาเติมป่ะ
ไม่ได้เติม
เออ
ไม่ได้นี่พยายามย่อ
ผมว่าเติม
เช็คผ่านโคจิได้
いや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 、私一応。
แปลถูกไหมโคจิแปลถูก
เขาแปลถูกไหม ผิดหมด
อ่ะ
あ、こらこらこら。
ผิดหมด
これ、営業妨害。
พูดเลยครับพูดเล่นพูด
営業妨害、営業妨害。
ถูกแล้วถูกแล้ว
เล่น พูดเล่น
เออ
営業妨害だよ。
คุณจังหวะเขาดีมากนะ
Perfect perfect
เออ คุณ
perfect
ลองคุณ
危ないね、この人は。
ใช่ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับ
พูดถึง คุณพูดถึงการร่วมงานกับเขาหน่อยดีกว่า
คือตอนนี้มันชงเชงชงเชงมากเลยอะ
เออใช่คนแปลเหนื่อยคุณร่วม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันสรุปเอง
กับทั้งทีมเลยเนี่ยเป็นยังไง
ก็จริงๆ ถ้าร่วมงานกับพี่โคจิก็คือเมื่อกี้เราพูดคุยกันไปตอนที่สัมภาษณ์เมื่อกี้
ครับ
บอกว่าเราสามคนรู้สึกแบบดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่โคจิ เพราะว่ามันเป็นการทำงานครั้งแรกที่ได้ทำงานร่วมกับนักแสดงแบบต่างชาติที่ว่าแบบว่าเป็นแบบถึงแม้พี่โคจิจะเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่การที่เขามาพูดบทภาษาไทยเนี่ยมันก็เป็น
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ามันก็เป็น challenge ใช
อะไรที่ยากสำหรับเขา
ยากใช่ใช่
่ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่เขาก็คือไม่ย่อท้อ
ไม่ย่อท้อ
เขายังแบบมอบความสุขมอบ
มอบความสุข
ใช่
ความสุขให้กับทุกคนในกอง
ใช่
โอ้โห
มอบรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้อะไรเงี้ย
โอ้โห
โอ้โหผู้คนชื่นชมคุณขนาดนี้คุณรู้สึกยังไงคุณโคจิ
ถูกต้อง
ผมดีใจมากนะ
อ่า
ใช่ขอบคุณนะขอบคุณมากนะครับ
คุณフク君の感想。
ชอบมากเลยขอบคุณนะขอบคุณนะ
I I I
うん。
พวกคุณเรียนรู้อะไรจากนักแสดงคนนี้บ้างคุณมาด้วยคุณเรียนรู้อะไรจากผู้ชายคนนี้
อืม
向井さんから学んだこと一言お願いします。だって。はい。
เออ
はい。
ครับเออแต่พูดจริงๆเลยนะ
本気本気の答え。
อ้าวแล้วที่ผ่านมาล่ะ
本気の答え。え、今までは本気じゃなかったってこれ。
พูดด้วยความจริงใจ
本気本気。
เออ
พูดด้วยความจริงใจ
本音を言うと、うん。
แบบ ปกติจะพูดติดตลกไงนี่พูดจริง
うん、いつもね、冗談だけど、今回
ซีเรียสนะห้ามใครห้ามขำนะมา
本音ね。
ๆเออ
うん、本音で答えます。
คือผมก็มีประสบแสดงมา10 กว่าปีแล้วแต่ว่าจะบอกว่าแบบ
もうね、10 年ものキャリア積んできました。
โคจิอ่ะเป็นคน
でも、
มอบ
向井さんは、
ความพิเศษทางการแสดงให้กับผม
もう演技力の特別さっていうエナジーを僕に授けてくれました。
ใช่ครับคือด้วยความที่เวลาเราเล่นกันนะเราไม่ได้เตรียมตัวมากเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความต่างทางภาษาทำให้เราแบบ
อ่า
เข้าซีนแต่ละซีนเราไม่ได้ตกลงกัน
อ่า
แต่ว่าพอเราไม่ได้ตกลงกันอ่ะมันก็จะเหมือนคนเราจริงๆอ่ะเข้าไปเล่นด้วยกันแบบ
มัน fresh
เราจะไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเล่นอะไรกันแล้วสิ่งเนี้ยมันเกิดความพิเศษในการแสดงเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งในเรื่องเนี้ยมันมีหลายซีนตลอด 12 EP มีหลายๆซีนที่ผมเองเนี่ยก็เฝ้ารอ
อืม
แล้วแบบมันเป็น magic moment ของผมอ่ะ
Magic moment ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
まずね、大体シーンに入る前、撮影入る前って大体何か打ち合わせをしたり、お話し合いとかする、そういうことをするんですけど、まあ、向井さんとはもちろん、まあですね、国も違うし、タイミングも言葉も違うので、そういうことをあまりされてない。なので、本当にその場に入って本番っていうぶっつけ本番みたいな形が多かったので、そこでそのリアクションとそのやり取りがものすごくフレッシュで、僕にはすごく、すごくいい moment です。
ใช่ครับก็มันอาจจะแบบผมอาจจะไม่เรียกว่าเป็นการแสดงซะทั้งหมดเพราะมันผมว่า ทั้งคู่ที่ออกมาในจอมันมีความรู้สึกที่มันจริงๆเราแสดงออกตามความจริงที่เรารู้สึกตอนนั้นบางทีมันไม่ได้เป็นไปตามกระดาษหรือในบทที่เราแบบเตรียมตัวเข้าไปแต่ว่าทุกอย่างที่ออกมาเราก็แสดงออกมาให้มันจริงตามความรู้สึก
Real เลยใช่ไหมอ่า อ่า うん。なのでこれはもう演技を超えた2人のやり取りなのでですね、もう台本とかそういうのはもう置いといて、本当に本当に、2人の人がですね、やり取りをした演技になってます。演技ではない、演技を超えたね。はい。
ให้โคจิพูดบ้างไหมเพราะ
ใช่ใช่ใช่กำลังจะถามเลยว่า
ผมพูดเองอ่ะเหมือนผมคิดไปเองคนเดียว
ใช่ผมก็เลยจะถามเขาว่าโคจิอะคิดอย่างที่เขาคิดอะไรบ้างไหม
なんか僕だけ喋ってると僕だけ舞い上がってるのかなって思っちゃうので、向井さんにもコメントを。
คุณร่วมงานกับเขามัน magic moment ไหมหรือมันแบบก็ธรรมดานะครับอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะโคจิเป็นยังไงครับ รอฟังแล้ว
ผมก็เหมือนกันครับ
僕も同じでございます。
ก็ Magic Moment เหรอ
ああ、僕も magic moment、不思議なmoment。
だからなんかマーチ君とお芝居するにあたっていつもとは違うかったんですよね、芝居する感覚が。だからマーチ君も言った通りに、お芝居じゃなくて本当に順次と昼に入り込むってあんま言わないんですけど、
うん。ああ、おお。はい。
本当にそんな感じですね。
ああ、
だからあんまり打ち合わせしないのも、
しないでも。
僕の初めての順次を昼に見せたかったっていうのもあるし、それを多分受け止めてくれる存在だから、それも甘えてたし、なんか初めてなんかそのカメラ前で合わせたかったっていう気持ちがあります。そのためにタイ語もめっちゃ勉強したし、迷惑もかけたし、すごいね、感謝してます。
初めて。はい。はい。ああ。はい。อันนี้ก็สำหรับคุณโคจิก็เป็น Magic Moment เหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้อดีคือการที่เราไม่ได้แบบเตรียมกันก่อนคุยกันก่อนเข้ากล้องเนี่ยมันทำให้การเล่นของเราเนี่ยทุกอย่างมันคือฮิวแล้วก็จุนจิจริงๆ เราไม่ได้เล่นเป็นตัวละครนั้น นี่คือคนสองคนกำลัง interact กันหน้ากล้อง สิ่งเหล่านี้มันเกิดกันหน้ากล้องแค่นั้น แต่เพราะฉะนั้นนะคะก็สิ่งที่เขาทำก็คือสิ่งที่ผมพอทำได้เขาก็บอกว่าก็ต้องฝึกภาษาไทยให้ดีขึ้น เพื่อที่จะได้แบบว่าสามารถ interact หน้าตรงบทของตัวเองให้ได้ดีขึ้น แน่นอนว่าอาจจะสร้างความลำบากให้คนอื่นบ้าง แต่ว่าเป็นเพราะทุกคนช่วยก็เลยทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ
โอ้โหอยาก
ตอบหล่อเนาะ
สุดยอดสุดยอดเอาปรบมือให้กับ
ตอบหล่อมาก 大きな拍手お願いします。
ทีมนักแสดงนะฮะ
かっこいい。
ครับ
โอ้โห
เรายังคุยกันต่อได้ไหมครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องเวลา
ได้อีกหนึ่ง
ได้อีกหนึ่งคำถามแล้วครับพี่เป็นใครทำไมพี่กำหนดอะไรพวกนี้ได้
ได้อีกหนึ่งนะคะอ่ะ はい、
เขาเป็นคนคุมเวลา
聞いて聞いて聞いて。
อ๋อขอโทษขอโทษ
อยากคุยเนาะอยากคุยกันเนาะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ゆうさん暴走した。
ได้ครับได้ครับ
ผมก็จักรจี้เล่นไปเรื่อย
ゆうさんゆうさん
ผมว่าคุณสองคนน่ะจะต้องพูดเพื่อ wrap up บ่อยอยู่แล้ว ผมโยนไปให้คุณยูโดคุณฟุกเนี่ย
ครับผม
じゃあ最後にね、
คุณยูโดกับคุณฟุกคุณช่วยพูดเลย
ゆうどうさんとフルクさんに最後に。
ตอนจบเป็นยังไง
おいおいおい
เดี๋ยว
おい、最後の
วันนี้เรามาดูตอน
ネタバレはダメ。
อ๋อ
最後の結末は言えません。
อันนั้น
はい、
จบ
ない。
คือแรป
それは、
จุนจี
はいはいはい、それはダメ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 。
เออวันนี้ ห้าม
No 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 no
อ่ะผมโยนให้สองคำถาม คุณฟุกเริ่มก่อนว่ารู้อยากให้คนดูรู้อยากบอกอะไรกับคนดูรู้สึกยังไงก่อนเขาจะไปดู
はい。
EP แรก
エピソード前見る前にどういうふうに。
คือ ทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยก็น่าจะต้องแบบว่าอยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้กันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบแฟนคลับของใคร ทุกคนก็รู้สึกว่าพอดูเรื่องนี้จะต้องแบบตกหลุมรักมากขึ้นแน่นอนครับและไม่ใช่ว่าแบบจะตกหลุมรักทุก
อ่า
ๆ ตัวละครในเรื่องนี้
อ่า
เพราะว่ามันพูดถึงความรักแบบในรูปแบบหลากหลายอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วว่าทุกคนชอบแน่นอนครับ
หลากหลาย まあ、エピソード前ご覧になる前にですね、一言という質問だったので、とにかく楽しいさまざまな恋愛の形があるドラマになってますので、絶対、ね、絶対好きなキャラクター見つかると思いますので、ぜひ楽しんでください。
ได้ครับ ครับ ส่วนสุดท้ายคุณยูโด
ครับ
はい、ゆうどさん。
ครับคือวันนี้มันเป็น exclusive พิเศษจริงๆมันก็จะมีกฎกติกาต่างๆ
ครับ
เนี่ยผมอยากให้คุณอ่านกติกาใน
ครับ
เอา
การห้ามไลฟ์ห้ามถ่ายให้ฟัง
คุณ
ได้ดีครับ ได้เลย
คุณ
แล้วทำไม
ผมคิดว่า
นี่ใช่ผมใช้นักแสดงเนี่ยผมใช้นัก
最後にですね、ゆうどさんには本日のルールを読み上げてください。
ห้ามถ่ายรูปถ่าย
いや、ダメでしょう。俳優さんなの、キャストです、キャスト。いや、マジ本当
คุณต้องอ่านตามสคริปต์เลย
นี่เหรอ
เราคลิปไหนฮะ
เอาให้
หน้าแรกค่ะ หน้าแรกเลยค่ะ
เลยนี่เลยนี่เลยนี่เลย
ยูซัง จะเอาไหน
ขอความร่วมมือทุกท่านระหว่างการรับชมนี่พี่ชายผมพี่ชายผม
あ、いえ。
เขาเป็นพี่ชายผมผมก็ต้องใช้งาน
ちょっと
ครับผม
เขา
ทุกท่านฮะ
อ่ะทุกท่านครับปรบมือให้กับคุณยูโดฮะนี่คือสคริปต์สำคัญนะของงานในครั้งนี้ฮะ
ここき使ってる。はい、使われてます。はい、OK、お願いします。
พวกเราขอความร่วมมือนะครับทุกท่าน
ขอโทษถ้าพูดอืม
ครับผม ในระหว่างการรับชมนะฮะเราไม่อนุญาตให้ไลฟ์นะครับ ถ่ายภาพวิดีโอ หรือว่าบันทึกเสียงใด ๆ โดยเด็ดขาดนะครับ
はい。
หากทีมงานตรวจพบและจะขออนุญาตเชิญออกจากโรงภาพยนตร์ทันทีนะครับ และขอความร่วมมือทุกท่าน อย่าเพิ่งแชร์ข้อมูลหรือเนื้อเรื่อง รวมไปถึงงด spoil ในโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะครับ จนกว่าจะถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่งของวันพรุ่งนี้ที่ซีรีส์ของออกอากาศจริง ๆ นะครับ เขาบอกมีแค่เนี้ยครับ
ยูโดครับ ユードさん、
นี่ผมชอบมาก
こんなセクシーなアナウンスある？
ผมชอบมากพวกคุณถ่ายเขาไว้ทำไมตอนเขาพูดเรื่องเนี้ย
ไม่คุณ
แล้วเขาบอกห้ามถ่ายนี่ถ่ายวิดีโอไว้หมดเลยแล้วมันคือการโปรโมทอะไรวะมาอ่านสคริปต์ห้ามนู่นนี่นั่น
เป็นคำเตือนที่เซ็กซี่มากขอโทษถ้าเป็นอย่างนี้เลยนะคะสุดยอด
ครับผม ไม่ผมติ
อ๋อติด
ดโคจิมา
อ๋อติดโคจิอ๋อ真似してる真似してるอ๋อโอเคโอเคโอ้โห
ครับผม
ก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะよろしく
ครับผม
แต่ว่า
お願いします
มีข้อสุดท้ายน่าสนใจมากที่บอกว่าถ้ารู้สึกอะไรอย่าเพิ่งแชร์ใช่ไหม
สุดท้ายสุดท้ายอะไรเหรอคะ
อ่ะ
แต่ผมเสนอว่าถ้าวันนี้ดูแล้วอะรู้สึกอะไรอะ
เออ
เราจดเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แชร์แล้วมันจะลืม
จดเก็บไว้ก่อน
อ่า
จด ก่อน
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยก๊อปไปวางแล้วก็โพสต์
เออ
เพราะมันจะรู้สึกสดมาก
ใช่ผม
จะแนะนำจดไว้ใน Facebook
กลัวความรู้สึกสดๆใหม่ๆมันจะหายไป
เดี๋ยวไม่ จดไว้ในโน้ต
จดไว้ในโน้ต
วันนี้ต้องฮอปไว้ก่อน
ท็อป
ฮอปแล้วก็เขียนจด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 เอาไว้หมดเลยนะความรู้สึกที่มีนะฮอปไว้ก่อนนะคะจุดนี้
อ่า
สุดท้ายจริงๆแล้วผมขออีกนิดเดียวคือตอนในรายการผมเนี่ยคุณโคจิเขาเชิญชวนคนดูด้วยน้ำเสียงที่ผมชอบมาก
สุดท้าย สวัสดีค่ะ
เราจะเปิด
เขากระซิบกันเนาะ
มีการเตรียมกันอยู่นะครับ
นี่คือ
อันนี้คุยเล่นกันหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่เขาบอกสคริปต์กันอยู่เขาบอกสคริปต์กันอยู่ให้พูดแบบนี้
นี่เคมีนะเคมีนะ
はいรอดู
เอากลับไปคุยกันที่บ้านเลย ถ้ามันขนาดเนี้ย
大丈夫大丈夫 OK OK ですかはい
มา
はいお願いします
พร้อมกันฮะ นี่คือโอ้โห exclusive จากคุณโคจิในการ announcement สำหรับ First EP ของ Dating Game
それでは
อ่ะเชิญครับ
DatingGame EP 1ทุกคน
ให้สนุกกันนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยแล้วขอบคุณยูโดครับ
ありがとうございました
ขอบคุณโคจิคุณมาร์คครับ
จีเข้ามาหล่อๆไม่ให้เล่นตลกอะไร
ผมชอบ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ จอยครับผม
จอยครับผมเป็นจอยครับผมขอบคุณครับ